สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ติงลี่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ติงลี่มาที่จังหวัดลำปางนะครับผมมาที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับผมที่จังหวัดลำปางครับผมพี่น้องไปเราไปลุยด้านในกันดีกว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนโอเคครับ ครับพี่น้องครับตามติงลี่มาครับผมเดี๋ยวติงลี่พาเข้าไป ดูบ่อน้ำพุร้อนด้านในกันนะครับผม เราไปดูกันครับ สวยไหมฮะ อันนี้ อุทยานแจ้ซ้อนฮะบ่อเห็นไกลๆไหมครับ อ๋อนี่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  บ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับผมเดี๋ยวติงลี่พาเข้าไปดูข้างในก่อน ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด นี่นะครับผม นะฮะ เป็นลานน้ำพุแจ้ซ้อนนะครับผม นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ จอดตรงนี้ กองจอดตรงนี้แป๊บนึงฮะเดี๋ยวตรงนี้ต้องใส่แมสก่อน เพื่อความปลอดภัย นี่ครับพี่น้องถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดู ดูนี้ฮะ
โอ้บางทีแล้วที่เอาขึ้นมาจากไหน จะเอาขึ้นมาจากไหน
นี่นะครับพี่น้องบ่อน้ำพุ แจ้ซ้อนนะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับพี่น้อง สวยงามมาก นี่พาไปดูก่อนนะครับนี่ เป็นสภาพแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ ให้ดูนะครับอันนี้ตามไปดูฮะอันนี้เป็น เป็นทางน้ำไหลเลยนะครับผม อันนี้น้ำพุร้อนทั้งนั้นเลยนะครับเห็นอย่างเงี้ยลงไปอาจจะสุกได้นะครับ นะฮะ ลงไปอาจจะสุกได้ครับพี่น้อง อืม นะครับผมอืม นะ สวยงามมาก ครับผมเดี๋ยวตรงนี้อยู่ตรงนี้นิดนึงปั๊บ แล้วก็ขึ้นมาหน่อยนึงปึ๊บ อ่านี่ครับ คนด้านใน สวยไหมครับเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึง รอบนิดนึง
ปีหน้ากูจะไปต่างประเทศ
ครับพี่น้องตอนนี้ติงลี่ก็ได้มาอยู่ตรงบ่อน้ำพุร้อนแล้วนะครับ อ่าเห็นตอนนี้เห็นอยู่เขามีเอ่อเข้ามาแบบว่าใส่ ใส่เป็นในนี่มาครับครับเป็น อ่าเป็นกระมังอ่ะเป็นกระมังที่ใส่ใส่ไข่ให้ดูนิดนึง ติงลี่ให้ดูนิดนึง อ่าเห็นนะครับ นี่ฮะ ปั๊บเห็นนะแช่ไว้ก็คงน่าจะหลาย หลายนาทีอยู่นะครับตรงนี้ ก็ยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะครับผมบ่อน้ำพุร้อน นะครับผม ฮะตรงนี้ ติงลี่ก็มาดูแล้วก็ โอเคไอ้ที่แต่ก็มีกลิ่นนะฮะไอ้ที่ไม่ได้กลิ่นเหม็นไม่ใช่กลิ่นอะไรนะฮะเป็นกลิ่นกลิ่นไข่ที่เขา <laughs> เอาไว้ในบ่อน้ำพุร้อนแล้วกลิ่นขึ้นมานะฮะบางทีก็มีกลิ่นไอไอน้ำพุร้อนขึ้นมาด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรแต่ก็โอเคเลยนะถือว่าโอเคตรงนี้นะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันนะครับผม โอเคครับพี่น้องมาด้วยกัน เออพี่ครับ ไอ้ ตรงนี้นี่คือไข่นี่ใช้เวลากี่นาทีครับเนี่ยถึงไข่จะสุกอย่างเนี้ยเต็มเต็มเต็มถาดอย่างเงี้ยเต็มกระจาดอย่างเงี้ย นะประมาณเป็นชั่วโมงไหมถึงถึงชั่วโมงไหม
เอาไข่นี่ ถ้าไม่ไม่ หรือว่าไข่เนี่ยเราจะเอาลงฟองหรือว่าเป็น
ครับ
ถ้ารอนทั้งใหญ่ๆแล้วมันก็จะใช้เวลา เท่ากันหมดนะ
อ๋อครับผม
แต่เขาจะนิยมตรงนี้บ่อนี้ก็จะใช้แค่สิบหกนาที
อ๋อบ่อนี้สิบหกนาที
ก็อ่ามันก็จะเป็นลักษณะที่ไข่แดงแข็งแล้วไข่ขาวนี่จะเป็นแบบยางมะตูม
อ๋อไข่ไข่แดงจะแข็งแล้วก็ไข่ขาวก็จะเป็นยางยางมะตูมเล็กๆออกคล้ายๆออนเซ็นประมาณนั้น
อ่าไข่ไข่ขาวจะเละๆครับ ครับครับ ครับ
ฮะโอ้อันนี้คือคือแล้วแล้วทุกบ่อจะเหมือนกันไหมฮะความร้อนอุณหภูมิอะไรพวกเนี้ย
อ่าความร้อนมันจะแตกต่างกันไปนะ
อืมจะไม่จะไม่เท่ากัน
จะไม่เท่ากันแต่การการลวกไข่ก็จะใช้เวลาแตกต่างกันไปอย่าง
ครับ อืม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 
อ่าอย่างตรงนั้นความร้อนจะสูงกว่าตรงนี้นะฮะตรงนี้เจ็ดสิบสี่จุดสี่นั้นเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งใช้เวลาลวกไข่ก็จะเป็นสิบห้านาทีแต่ตรงนี้สิบหกนาที
ครับ อ๋อครับผม ครับอืมอืมก็จะมีป้ายบอกไว้ทุกทุกบ่อว่าตรงนี้กี่นาทีตรงนี้กี่นาทีอ๋อครับผมโอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก
ครับครับบ่อนี้มีป้ายบอกนะ
นะครับผมอันนี้ที่คืออุทยานแห่งชาติอ่า
แจ้ซ้อน
แจ้ซ้อนนะครับผมถ้าเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆมาก็ที่จังหวัดลำปาง
ครับปาก
ก็มาที่นี่ได้นะครับผมอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับพี่น้องนะครับผมตรงนี้นะนี่ตอนนี้เขากำลังอันตอนนี้คืออันนี้คืออะไรฮะเรา
ได้ได้ อันนี้ตักเศษไข่ที่มันอ่าเวลามันเราลงปุ๊บบางครั้งไข่มีรอยร้าวอยู่มันก็ตกหลุดออกมาแล้วมันแตกออกไปแล้วก็เก็บ
อ๋อแล้วก็เก็บเศษไข่ที่ขาวๆนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือใส่นี่เอาไปทิ้งอีกทีหนึ่ง
ไปถึงเราก็ให้ปลา
อ๋อไปให้ปลาอีกทีหนึ่งครับผมโอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากโอ้มีความรู้ละตรงนี้ครับพี่น้องนะฮะผมนะโอ้โหฟันไหมฮะฟันคุ้งเลยฮะ
ครับ ครับ
โอ้นี่อันนี้เรามาที่อุทยานแจ้ซ้อนนะครับผมอุทยานแห่งชาติที่จังหวัดลำปางนะครับผมมาที่ถ้าเพื่อนๆน้องมาที่จังหวัดลำปางก็มาที่นี่ได้น้ำพุร้อนนะครับผม ที่อ่า อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับขอบคุณมากครับผม ครับ ครับพี่น้องเรามาดูบ่อน้ำพุอีกบ่อหนึ่งครับผมตรงนี้ นะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้โอ้โหบ่อน้ำพุตรงนี้ใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับเนี่ยไข่จะสุกนะครับผมนะอุณหภูมิโอ้โหสูงมากนะสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมความร้อนนะครับผมถึงจะสุกนะฮะ ฮะตรงนี้นะฮะสุดยอดนะก็จะมีบ่อไว้นะอันตรายนะครับผมระวังตกบ่อน้ำ น้ำร้อนด้วยนะครับผมนี้ก็จบไว้ที่บ่อน้ำพุร้อนอุทยานแจ้ซ้อนนะครับผมจังหวัดลำปางเย้ โอเคครับพี่น้อง บาย